กฏแห่งกรรมเรื่องที่ 11 ความดีที่ไม่สูญ เทศกาลตรุษจีนตรงกับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 เป็นวันถือเป็นวันประเพณีเดิมซึ่งถือกันตลอดมา เป็นวันหยุดของห้างร้านทั้งจีนและชาวต่างประเทศที่เกี่ยวกับกิจการค้า แม้แต่ธนาคารพาณิชย์ซึ่งปีก่อนไม่เคยหยุดแต่ปีนี้หยุดไปตามกัน ข้าพเจ้าถือโอกาสในวันหยุดนัดหมายกันไว้ว่าจะไปพักผ่อนที่ชายหาดทะเลพัทยาพร้อมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ฉะนั้น ย่ำรุ่งวันที่ 15 ข้าพเจ้าก็ออกเดินทางจากกรุงเทพ มุ่งตรงไปจุดหมายปลายทางคือพัทยา แต่วันนี้รู้สึกว่าโชคไม่สู้จะดีฝนโปรยลงมาตั้งแต่เช้าท้องฟ้ามืดคลึ้ม เมื่อรถแล่นผ่านด่านเก็บค่าทางบางปูไปได้ไม่ไกล รถก็หยุดลงเครื่องยนต์ไม่ยอมทำงานต่อไป ข้าพเจ้านำรถเข้าข้างทางแล้วก็ลงมือตรวจแก้ เครื่องมือก็มีไขควงเพียงอันเดียว นี่ก็เป็นความบกพร่องอันหนึ่งที่ข้าพเจ้านึกตำหนิตัวเอง ที่ไม่ได้ตรวจดูเครื่องมือให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางไกล และข้าพเจ้าก็ยังหย่อนความชำนาญ ในทางเครื่องยนต์ฉะนั้นหลังจากแก้ไขได้พักหนึ่งอย่างงูงูปลาปลาก็หมดปัญญาและก็นึกขำแต่ในใจว่า รถเจ้ากรรมแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเสีย เมื่อจะเสียก็เสียเอาวันสำคัญคือวันตรุษจีน ทุกหนทุกแห่งเขาหยุดงานหมด จะไปตามช่างที่ไหนมาแก้ซ้ำมาเสียห่างจากกรุงเทพเกือบ40 กิโลเมตร คิดแล้วก็ไม่เห็นมีทางอื่นจะดีเท่าโดยสารรถเข้ากรุงเทพแล้วก็เที่ยวหาช่าง แต่ก็นึกท้อใจเพราะอู่และช่างที่เคยใช้เป็นประจำก็เคยบอกว่าตรุษจีนปีนี้จะไปเที่ยวพระพุทธบาท ฉะนั้นช่างที่ประจำหมดหวังแน่ ช่างอื่นมองไม่เห็นเลย ในวันตรุษเทศกาลสำคัญเช่นนี้เขาหยุด หยุดกันหมด แม้จะพบก็คงบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมาเป็นแน่ นี่เป็นข้อที่หนักใจมาก แต่ถึงอย่างไรก็ดีก่อนอื่นจำเป็นจะต้องเข้ากรุงเทพ แล้วไปขบปัญหาเอาข้างหน้า ข้อแรกก็หารถโดยสาร ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงสั่งคนในรถว่า ข้าพเจ้าจะเข้ากรุงเทพ และกว่าจะกลับมาเห็นจะหลายชั่วโมง บางทีอาจค่ำก็ได้ เพราะยังนึกไม่ออกว่าจะไปตามช่างที่ไหน เคราะห์ดีหน่อยที่ยังมีอาหารและน้ำอยู่ในรถพอจะแบ่งกันรับประทานกันหิวไปได้ ครั้นเห็นรถบัสโดยสารกำลังผ่านมาข้าพเจ้าก็ออกมายืนโบกมือเป็นสัญญาณให้หยุด และจะขอโดยสารไปด้วย ครั้นแล้วรถที่ผ่านมาก็ผ่านไป โดยไม่เบาเครื่องและบอกสาเหตุที่ไม่ยอมรับ ข้าพเจ้าบอกตัวเองว่า รถคันนี้คงเต็ม จึงไม่หยุดรับ และก็มองไม่เห็นคนในรถเพราะเอาผ้าใบลงกันฝนทั้งสองข้าง แต่แล้วคันหลังๆก็เหมือนกับคันแรกโดยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ยอมเบาเครื่อง และข้าพเจ้าก็บอกตัวเองว่าเราคงจะขึ้นผิดที่เสียแล้วเห็นจะเป็นเพราะไม่มีป้ายบอกหยุดรับส่งผู้โดยสาร รถส่วนบุคคลที่ผ่านเข้ากรุงเทพก็มีคนนั่งเต็ม บางคันก็เป็นรถรับจ้างซึ่งมีผู้เช่าเดินทางไกล ก็มีคนนั่งเต็มเหมือนกัน รถส่วนบุคคลบางคันที่ผ่านมาจะเข้ากรุงเทพพอที่จะอาศัยนั่งได้บ้างก็ไม่ยอมหยุด หันมาหัวเราะเหมือนข้าพเจ้าเป็นตัวตลกเต้นอยู่กลางฝนเช่นนั้น แต่แล้วฝนก็ลงหนาเม็ดขึ้น ข้าพเจ้าจึงต้องรีบขึ้นไปนั่งหลบฝนบนรถ นั่งมองดูน้ำฝนไหลตามกระจก นึกขันตัวเอง ที่รถบัสโดยสารไม่ยอมรับข้าพเจ้าก็ดี รถส่วนบุคคลไม่ยอมรับและหันมาหัวเราะเหมือนข้าพเจ้าเป็นตัวตลกก็ดี ข้าพเจ้าไม่ได้โกรธและไม่เคยนึกโกรธเพราะความโกรธคือความทุกข์ ธุระอะไรข้าพเจ้าจะเอาความทุกข์มาใส่ตัว ข้าพเจ้าได้แต่ขำตัวเองบัดนี้ฝนหนาเม็ดขึ้น ได้แต่นั่งจับเจ้าอยู่ในรถไปไหนไม่ได้ แล้วก็หวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยกำลังขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง ราคาน้ำมันเบนซินแพงต้องปันส่วนตลาดมืดมีขายราคาสูง รถยนต์วิ่งตามท้องถนนน้อยลงอย่างผิดตา ค่าโดยสารและค่าขนส่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว ผ่านคลองด่านมาไม่กี่กิโลเมตรก็เห็นผู้คนพลุกพล่านผิดปกติ ข้าพเจ้าเป็นคนอยากรู้อยากเห็นจึงได้หยุดรถที่หน้าบ้านครูเที่ยง ซึ่งเป็นครูใหญ่โรงเรียนประชาบาลแถวนั้น เมื่อถามดูก็ได้ความว่าเมื่อบ่ายโมงมีรถยนต์โดยสารศรีราชาจะเข้ากรุงเทพได้มาหยุดลงที่หน้าบ้านครูเที่ยง ครั้นแล้วก็มีคนพยุงหญิงสาวคนหนึ่งลงจากรถ ผู้หญิงนั้นแสดงความเจ็บปวดมากไม่สามารถจะเดินทางต่อได้ คนรถจึงนำลงมาทั้งที่หญิงผู้นี้ไม่รู้จักใครในตำบลนี้เลย การเดินทางก็มาคนเดียว ครูเที่ยงกับภรรยาเป็นผู้มีใจดี ได้จัดการให้เข้าพักในบ้าน ปรากฏว่าครรภ์แก่คงจะคลอดบุตรครูเที่ยงจัดการกั้นม่านให้ลับตาคน แต่แล้วก็ไม่คลอดความเจ็บปวดทวีมากขึ้น ฉะนั้นชาวบ้านจึงวิ่งวุ่นหายากลางบ้านมาช่วยตามมีตามเกิด ส่วนมากเป็นยาแผนโบราณแต่ไม่ได้ผลหรือทำให้ดีขึ้นครูเที่ยงแสดงความวิตกทุกข์ร้อน จะหาหมอแผนใหม่หรือแผนโบราณก็ไม่มีในตำบลนี้หรือใกล้เคียง จะถามถึงชื่อเสียงและญาติพี่น้องของหญิงผู้นั้นว่าอยู่ที่ไหน ก็ไม่รู้เรื่องเพราะแกเจ็บปวดจนไม่ได้สติ ข้าพเจ้าสงสารและเห็นอกเห็นใจครูเที่ยง ซึ่งเป็นผู้ที่มีมนุษยธรรมดีสงเคราะห์ผู้ที่อยู่ในยามเจ็บไข้ได้ทุกข์ และตนเองก็ต้องหนักอกเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะผู้ป่วยมีอาการหนักขึ้น และชาวบ้านแถวนั้นก็มีจิตใจสูงที่ได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ตาดำๆด้วยกันอย่างเต็มอกเต็มใจ ข้าพเจ้าเองก็มีทางที่จะช่วยได้บ้างและสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ข้าพเจ้าจึงบอกครูเที่ยงว่าข้าพเจ้าจะเข้ากรุงเทพรีบไปรับหมอมาโดยเร็ว แม้จะเสียเวลานานหน่อยแต่ก็แน่นอน ครูเที่ยงแสดงความดีใจ และมีความหวังขึ้นมา ข้าพเจ้ามิได้รอช้า รีบขึ้นรถเดินทางเข้ากรุงเทพทันทีตรงไปที่ นเรศพยาบาล ถนนนเรศศรีพยา ซึ่งนายแพทย์ประวัติเป็นผู้อำนวยการ พอรถจอดหน้าตึกข้าพเจ้ารีบลงไปด่วนและร้องเรียกหมอตั้งแต่ขึ้นบันได ซึ่งบังเอิญวันนั้นหมอไม่ได้ไปไหน ข้าพเจ้าโล่งใจเพราะกลัวว่าจะไม่พบหมอ ข้าพเจ้าบอกว่าเร็วด่วนหมอมีคนป่วยจะคลอดบุตรกำลังเจ็บปวดมาก หมอรีบเก็บเครื่องมือและยาใส่กระเป๋าและถามถึงตำบลและที่จะไป ข้าพเจ้าบอกให้ทราบแล้วรีบฉวยกระเป๋ารีบออกมาขึ้นรถ ซึ่งมีหมอตามติดมาด้วยข้าพเจ้าเร่งน้ำมันเต็มที่เพราะเวลานั้นถนนไม่ค่อยจะมีรถมากนัก จราจรก็ไม่มี ข้าพเจ้าจึงทำเวลาได้เร็วพอใช้ พอถึงข้าพเจ้าก็มองเห็นครูเที่ยงได้คอยเราอยู่แล้ว พอเห็นเรากลับมาถึงก็แสดงความยินดี บอกว่าไปมาได้เร็วมาก ข้าพเจ้าทราบจากครูเที่ยงว่าคนไข้ไม่มีอาการอะไรดีขึ้นหมอได้รีบตรวจอาการด่วน ให้ยาและฉีดยา ข้าพเจ้านั่งสนทนากับชาวบ้านอยู่ข้างนอก ครู่ใหญ่ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงทารกร้องพวกเราพากันดีใจ เข้าใจว่าคนไข้คงปลอดภัยแล้ว สักครู่หมอก็ออกมาบอกว่าพ้นอันตรายแล้ว หมอได้มอบยาไว้ให้ และบอกวิธีปฏิบัติ จากนั้นข้าพเจ้าก็พาหมอกลับกรุงเทพ บุตรที่คลอดทราบว่าเป็นหญิง แล้วก็ลืมเหตุการณ์ครั้งนั้นเสียสิ้น และเป็นเหตุบังเอิญเมื่อ2 ปีก่อนข้าพเจ้าได้พบเพื่อนผู้หนึ่งซึ่งเราไม่ได้พบกันประมาณ20 กว่าปี เพราะต่างแยกย้ายกันไป ไม่ได้พบกันเลย เมื่อข้าพเจ้าเข้าไปนั่งในบ้าน เพื่อนผู้นี้ก็ได้เรียกภรรยาออกมาให้รู้จัก และข้าพเจ้าเองก็ไม่เคยพบเห็นภรรยาของเพื่อนผู้นี้มาก่อน แต่ภรรยาของเพื่อนผู้นี้บอกว่าเคยรู้จักข้าพเจ้ามาก่อนแล้ว แต่ยังไม่รู้จักตัว ข้าพเจ้าก็งงนึกไม่ออก แต่แล้วภรรยาเพื่อนก็เรียกสาวรุ่นออกมาทำความเคารพข้าพเจ้า แล้วก็เล่าเรื่องที่บุตรสาวคนนี้คลอดที่บ้านครูเที่ยง เมื่อคราวสงครามโลกครั้งที่สอง ข้าพเจ้าจึงนึกได้ นี่เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าเคยช่วยเหลือด้วยความสงสาร ในถนนสายเดียวกันกับที่ข้าพเจ้ากำลังนั่งมองดูน้ำฝนไหลผ่านกระจก โดยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีกว่านี้ อีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่าเป็นเวลาเย็น ข้าพเจ้าได้เดินทางมาที่สมุทรปราการ และกำลังจะกลับบ้าน มีชายคนหนึ่งเข้ามาถามข้าพเจ้าว่าจะไปไหน ข้าพเจ้าบอกว่าจะกลับกรุงเทพ ชายผู้นั้นก็แสดงความหมดหวัง ข้าพเจ้าถามว่าจะไปไหน ก็ได้ทราบว่า รถยางแตกที่คลองด่าน ทางแยกไปประตูน้ำ โดยต้องอาศัยรถผ่าน นำยางที่แตกมาปะ เสร็จแล้วก็จะหารถนำยางที่ปะแล้วไปใส่ ก็หารถโดยสารไม่ได้ รถก็ทิ้งอยู่กลางถนน ความจริงข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักท่านผู้นี้มาก่อนเลย แต่มาหวนนึกถึงว่าถ้าข้าพเจ้าไปยางแตกเช่นนี้บ้าง และกำลังจะมองหาผู้ที่เห็นอกเห็นใจเช่นนี้ คิดแล้วข้าพเจ้าก็ตกลงใจจะไปส่งถึงที่รถยางแตก ก็พอดีค่ำ ข้าพเจ้ามาทราบภายหลังว่าท่านผู้นี้มาหลบภัย และบ้านอยู่ซอยโรงหนังบางกะปิ เมื่อออกจากทางแยกคลองด่าน เวลาค่ำแล้วจะกลับบ้าน เมื่อผ่านมาถึงแถวบางปู ไฟหน้าฉายเห็นมีรถยนต์อยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง และมีผู้ยืนอยู่กลางถนนโบกมือให้ข้าพเจ้าหยุดรถ ก็ทราบว่ารถของผู้นั้นน้ำมันหมด และขอโดยสารไปซื้อน้ำมันที่ปากน้ำ ครั้นถึงปากน้ำแล้ว ขอร้องให้ข้าพเจ้าไปส่งที่บางปู ข้าพเจ้าก็เห็นใจ เพราะไม่มีรถไป ภายหลังข้าพเจ้าจึงทราบว่าท่านผู้นั้นเป็นนายตำรวจ ข้าพเจ้าคิดถึงเรื่องเหล่านี้แล้วทำให้จิตใจสบายขึ้นอย่างประหลาด เพราะข้าพเจ้าทำไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ ไม่เคยหวังอะไรตอบแทนเกิดมั่นใจว่าทุกคราวที่คับขันมองไม่เห็นทางออก แต่แล้วเมื่อถึงนาทีสุดท้ายก็มีทางออกอย่างงดงามเสมอ ข้าพเจ้าคิดว่าเราสร้างความดีคงไม่สูญเป็นแน่ คิดไปแล้วหลายเรื่อง ฝนก็ยังไม่หายบัดนี้หวนไปนึกถึงเรื่องเก่าแก่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับถนนสายนี้ และจิตใจของคนในครั้งนั้นข้าพเจ้าจำได้ทุกวัน คือเมื่อครั้งเปิดถนนสายกรุงเทพสมุทรปราการใหม่ๆ ทางสมุทรปราการมีงานต้อนรับชาวกรุง มีทั้งตลาดนัดเช้า และโยนห่วงปาเป้าข้าพเจ้าเวลานั้นก็นัดเพื่อนฝูงไว้หลายคนจะออกจากกรุงเทพก่อนย่ำรุ่ง โดยข้าพเจ้าจะนำรถออกตระเวนรับเพื่อนๆตามบ้าน เมื่อถึงเวลากำหนดและรับเพื่อนครบตามจำนวนแล้ว ข้าพเจ้าก็ขับรถมุ่งหน้าตรงไปสมุทรปราการทันที เช้าวันนั้นเราเที่ยวเตร่กันจนเป็นที่จุใจแล้ว พอสายหน่อยเราก็ชวนกันกลับ การกลับคราวนี้เราต่างก็สวนเหเฮฮากันอย่างสนุกสนานเบิกบาน ล้อเลียนตามภาษาเพื่อนๆที่สนิท พอรถเลี้ยวโค้งที่จะเข้าเขตสำโรง กึ่งกลางระหว่างโค้งกับสะพานสำโรงก็เกิดเหตุขึ้น คือคุณตุวัชราธรชะโงกหน้าออกมาชี้มือให้ข้าพเจ้าดูแล้วตะโกนว่า เฮ้ยนั่นล้ออะไรวะ มันวิ่งแข่งกับล้อรถลือ ข้าพเจ้ามองตามมือชี้ก็เห็นล้อรถกำลังวิ่งออกนำหน้ารถข้าพเจ้าไป จากนั้นเพื่อนที่นั่งข้างหลังอีก3 คนก็ชะโงกออกมาดูต่างก็แปลกใจ ถ้าเป็นกลางคืนก็คิดว่าผีหลอก แต่เพื่อนนั่งข้างหลังไม่ทันเห็น รถก็เอียงตะแคงวูบลงไป บังโคลนครูดกับถนนเป็นทางยาว ข้าพเจ้าร้องออกมาได้แต่เพียง จบการล้อรถอัว แม้รถเราจะตะแคงหยุดลงแล้ว เจ้าล้อมันวิ่งปุเรงปุเรงอย่างอิสระโดยไม่ยอมหยุด แล้วมันก็กระดอนออกนอกทาง ลงไปอยู่ในคูคลองร้อนถึงเด็กเลี้ยงควาย โดดลงไปเอาขึ้นมาให้ ฝรั่งคนหนึ่งขับตามหลังเห็นเหตุการณ์รถของเราตลอดมา ฝรั่งผู้นั้นหัวเราะจนตัวงอ หน้ารถคันนั้นส่ายไปส่ายมา เมื่อเราหายตะลึงแล้วก็ออกมายืนดูรถเพลาหลัง แล้วก็พากันหัวเราะจนน้ำตาไหล เมื่อข้าพเจ้าตรวจดูแล้วก็หมดหนทางที่จะนำรถกลับได้ เพราะน็อตหัวเพลาแตกลิ่มเพลาท้ายตกกระเด็นหายไปไม่พบ ไม่มีทางหมดทาง ข้าพเจ้าบอกเพื่อนๆแต่แล้วรถตามหลังมาก็พากันหยุดและลงมาถามว่าเป็นอะไร จะให้ช่วยอะไรได้บ้าง ข้าพเจ้ารู้สึกตื้นตันใจในน้ำใจของท่านเหล่านั้น ที่ได้หลั่งความเห็นอกเห็นใจ บัดเดียวใจ ข้างถนนก็มีรถจอดกันเป็นทิวแถวทุกคนต่างลงจากรถมาถามพร้อมจะให้ความช่วยเหลือ ข้าพเจ้าบอกขอบคุณท่านที่คอยให้ความช่วยเหลือที่มีจิตใจเมตตากรุณา บอกว่าน็อตหัวเพลาแตก ลิ่มเพลาตกหาย ล้อจึงออกมาและแม่แรงในรถก็ไม่มี แต่แล้วคุณพระมาตลี ผิวบอกว่าไม่ต้องแม่แรงช่วยกันยกแล้วก็เอาหินข้างทางมารอง แล้วในไม่ช้ารถของข้าพเจ้าก็ถูกยกขึ้นด้วยกำลังคน มีก้อนหินข้างทางรองอยู่เบื้องล่าง ข้าพเจ้าจำได้ว่าคุณพระได้กลับไปที่รถของท่านค้นอะไรอยู่พักหนึ่งทางท้าย แล้วก็หยิบเอาลิ่มออกมา แล้วก็มาเสียบเข้ากับเพลารถของข้าพเจ้าให้เข้ากันได้พอดีแล้วข้าพเจ้าก็ให้คุณหมอทองอยู่ห้างขายยาประสาททอง ก็ไปค้นหีบเครื่องมือที่รถ ไม่ช้าก็ได้น็อตหัวเพลามาอันหนึ่งเมื่อมาใส่แล้วขันเกลียวเข้าไปก็เข้ากันพอดี มันเป็นเรื่องที่ประหลาดและเหมาะเจาะอะไรเช่นนั้น จากนั้นข้าพเจ้าก็ได้รับความกรุณาจากคุณพระมาตลี จัดการจนเรียบร้อย ข้าพเจ้าอดที่จะระลึกถึงเหตุการณ์เหล่านี้เสียไม่ได้ และยังนึกถึงขอบคุณท่านที่ได้ช่วยเหลือให้รถของข้าพเจ้ากลับถึงกรุงเทพโดยเรียบร้อย ข้าพเจ้านึกถึงเรื่องเก่าๆเพลินจนฝนซาลงจำเป็นจะรีบเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหาช่างมาแก้รถให้เรียบร้อย แม้จะมีความหวังน้อยแต่ก็ต้องลองดู พอดีข้าพเจ้ามองเห็นรถจิ๊บคันหนึ่งวิ่งมาแต่ไกล กำลังจะผ่าน มองเห็นในรถมีแต่คนขับเพียงคนเดียว ข้าพเจ้ารีบออกไปโบกมือให้รถหยุด เมื่อรถหยุดข้าพเจ้าก็ขอโดยสารเข้ากรุงเทพ ผู้ขับคนนั้นเป็นชายหนุ่มแสดงความยินดีที่จะให้ข้าพเจ้าโดยสารไปด้วย ข้าพเจ้าโล่งใจที่ปัญหาข้อแรกผ่านพ้นไปแล้ว ยังหนักใจเมื่อถึงกรุงเทพแล้วจะไปตามช่างที่ไหน ทันใดนั้นชายหนุ่มถามถึงจุดประสงค์ข้าพเจ้าบอกว่ารถเสีย ไฟไม่เข้าหัวเทียนตั้งใจจะไปตามช่างที่กรุงเทพ ชายหนุ่มผู้นั้นแสดงความหนักใจแทนข้าพเจ้า บอกว่าไปตามช่างวันนี้เห็นจะไม่สำเร็จแน่เพราะเป็นวันหยุดทุกแห่ง แต่แล้วก็บอกว่าผมอยากจะลองช่วยคุณแก้ดูถ้าเกี่ยวกับเรื่องไฟคงมีทาง หากผมแก้ไม่ตกผมคิดว่าอย่าเสียเวลาเข้ากรุงเทพเลยเพราะเวลานี้บ่ายแล้วไปมาก็จะค่ำคงไม่ทันและช่างคงหาไม่ได้ ผมมีเชือกอยู่ท้ายรถพอจะลากกลับกรุงเทพ พอข้าพเจ้าได้ฟังคำของชายหนุ่มผู้มีจิตใจสูงผู้นี้ตัวร้อนวูบขึ้นมาทันทีความหวังก็เกิดขึ้นในนาทีสุดท้าย แม้ชายผู้นี้จะแก้รถของข้าพเจ้าไม่ตก ก็ยังมีหวังที่จะลากจูงเข้ากรุงเทพได้ โดยไม่ต้องทิ้งค้างแรมอยู่กลางทาง ทันใดชายหนุ่มผู้นั้นก็กลับรถแล้วก็ถอยหลังมาจอดชิดกับรถของข้าพเจ้า แล้วจึงหยิบเครื่องมือออกมาจากรถ ข้าพเจ้าเกรงใจฝนยังไม่หาย แม้จะตกไม่มากนักก็ทำให้เปียกได้ ขอให้รอฝนหายเสียก่อนค่อยลงมือ แต่ชายหนุ่มผู้นั้นบอกว่าไม่เป็นไร สมกับคำอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ รู้สึกว่าชายผู้นี้มีความชำนาญในเรื่องเครื่องยนต์อยู่ไม่น้อย ใช้เวลาแก้ไขไม่นานนัก รถก็มีชีวิตชีวาขึ้นพร้อมที่จะรับใช้ต่อไป นับว่าเป็นโชคดีอย่างประหลาดที่มาพบชายผู้นี้ ได้แก้ปัญหาหนักอกสิ้นสุดไป และยังนึกขอบใจรถที่ผ่านมานั้นไม่ยอมรับข้าพเจ้าเข้ากรุงเทพ มิฉะนั้นข้าพเจ้ามัวตามหาช่างที่ไม่แน่นอนและไม่รู้สิ้นสุดเมื่อใด ต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ออกเดินทางต่อไปจนถึงที่จุดหมายปลายทาง และกลับถึงกรุงเทพโดยเรียบร้อย ทั้งนี้ก็เพราะความกรุณาปราณีซึ่งไม่หวังสิ่งตอบแทนทั้งๆที่ข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย แม้ชายผู้นี้จะอ่อนวัยกว่าข้าพเจ้ามากแต่ความดีที่มีเมตตากรุณาทำให้ข้าพเจ้าเคารพนับถือด้วยความจริงใจ ชายผู้นั้นก็คือคุณธีระอยู่จังหวัดชลบุรี